พี่นะหนึ่งเลยที่ผมจะบอกก็คือแผลของพี่เนี่ย
เอาเข้าใจเอาเข้าใจอันเนี้ย
ป้ายขาว ใบขับขี่สาธารณะไม่มี แล้วคุณมาคิดเอาเองว่ายามวิกาลมัน ราคาพิเศษโกงราคาได้อย่างนั้นอย่างนี้ นี่เขาเป็นนักท่องเที่ยวพี่มัน
เข้าใจ
แล้วรู้ปะรายได้หลักของเราคืออะไรใช่แล้วคุณมาทำแบบเนี้ยคิดว่ามันเสียหายไหม
เข้าใจ ไม่เสีย
เนี่ยคุณคิดแต่เรื่องของตัวเองเยอะเกินไปอ่ะผมบอกเลยนะ เนี่ยผมบอกว่าเขาให้ราคาสูงกว่าแก๊ปอีกเขาให้150 250เนี่ยเขายอม250ด้วยซ้ำ คุณจะไปเอา500คุ้มปะล่ะกับคุณวิ่งวินไม่ได้เอาปะล่ะเดี๋ยวผมคุยให้เนี่ย500อ่ะ
เอามาเท่าไหร่ก็เอา มาเท่าไหร่
150
เออมา
Bro, yeah, bro. Give me change, please. I don't even care.
เออโอ้โหทรงดีนะเวลาคุยกับกูนะ
I'll give you
มึงไม่เป็นอย่างนี้คุย
I'll give you two.
บอกให้คุยกับกูไม่เป็นอย่างนี้
Original price. I don't even.
I will
How much do I owe you?
I
150.
150 yes.
Here, bro. My nigga, G.
ไปพี่ไป
Hold them all. Hold all the greens I have.
เอ อเอา เถอะ
I hold it all enough.
เงินมึงตกเงินมึงตกดิมึงเก็บเอาเนาะ
Hold it. That's yours, my nigga.
กูเอานะบอกให้นะ
พี่
เออ
เดี๋ยวเอาคืนเขาไป
Hold it. You, yo, yo, brother, brother. You, zero.
อะไรมันพูดอะไร
In life, you zero. Tell him, you're a zero. You're never gonna go far in life.
เขาบอกว่าทีหลังอย่าทำอย่างนี้ไป
No, no, yeah, go, go.
เนี่ยพูดดีว่ะเยี่ยมว่ะเวลาคุยกับกูแม่มึงไม่เป็นอย่างนี้
ไป
คุยกับกูแม่มึงไม่เป็นอย่างนี้ไอ้เหี้ย
ไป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 
กูยอมรับมึงว่ะ
Yeah,
มึงน่าเป็นนักแสดง
ไป
yeah.
มากกว่า
ไปเลยไปไปไป
น่าเป็นนักแสดงนะ
You yes sir เนี่ย your dog your dog your dog
Hold it, hold it.
Oh, no, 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 no. I have a nice trip, have a nice trip.
My nigga. Thank you so much, though.
Yeah,
I appreciate the fairness. Mom's life. I like Thailand. Wallah, I love you.
Oh, okay, thank you, thank you, thank you.
My fucking nigga, though.
This you appreciate Thailand.
Wallah, thank you, brother.
Thank you.